To me. อืม ขอบคุณมากมาก
เที่ยวของมาในเวลาราชการ ใช่ เวลามันมีเอาไปทำอะไรเล่า ลองซ้ำอันนี้มาแม่งกว่าจะมานานนะเนี่ยส่งฟรีเท่ากัน Apoteket เออ Apoteria kom snabbt Apoteket kom långsamt
Apotea heter
<laughs> Apotea heter den ไอตรงสีแดงขาวอ่ะ
Telia.
เขาจะมา มาตั้งแต่วันไหนวะ Måndag ไหม สำหรับฟิกอ่ะ
Onsdag då?
อันแล้วก็เนี้ยมาวันพุธอ่ะ <laughs> สั่งตั้งแต่ วัน
Och Konglan. Oj.
นั่นไงของเล่นอ่ะนั่นไงเล็กสูกัน
Mm. Ja.
ฉันจะเป่ากาถา ไอ้อ้วนเอ้
Mm.
ย
Mm. Ja, det Konglan.
เล็กสูกัน ทำไมใหญ่จังเลยเออเดนแฮสตูเล็กนั่นแหละ ใช่อันนี้แหละมาแล้ว ส่งชิ้น ร้อยห้าสิบบาทเอ้ยร้อยห้าสิบโครน มาสักที ยังไม่ได้ ล้างหน้า อันนี้เป็นแพ็คสุดท้ายของชีอินแล้ว แล้วก็จะ ไม่ซื้ออะไรแล้ว
Hello.
รอบนี้ก็เป็น ถูกละ
Me.
โอ้ ทุกคราวที่ห้าหกร้อยรอบนี้ก็สั่งเบาๆสองร้อย นิดๆมั้ง ทำไมไม่เหมือนในรูปวะ ตอนที่ซื้อนะมันไม่มีแบบรูปที่แบบเป็น รูปแบบเต็มๆให้ดูลายไง เออผืนนี้ก็สี่สิบห้า ผ้าก็โอเค ก็อ่ะที่ซื้อเพราะว่ามันเป็นขาวดำมันแมทช์ง่ายเนาะ แล้วก็นะอันนี้ก็เป็นตุ้มหูตอนแรกก็นึกว่าแบบเป็นห่วงแบบเป็นห่วงแบบแป๊กอะที่ไหนได้เป็นแป้น ที่ไหนได้มันเป็นแป้นซื้อเหลี่ยมมาเพราะว่าหน้าก็เหลี่ยม ก็เลยใส่เหลี่ยมๆไปเลยไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเป็นเหลี่ยมๆไง แล้วมันก็มีแป้นแบบนี้ เดี๋ยว ไปล้างหน้าไปใส่ คู่ละไม่แพงนะ ตุ้มหูซื้อแบบแฟชั่นธรรมดา ซื้อแบบคู่ละสิบสองโครนมั่งยี่สิบไม่ ไม่ไม่สามสิบห้าสิบอะไรเงี้ย ถ้าซื้อแพงๆก็ไปซื้อ ยี่ห้อของ สวีเดนดีกว่า อันนี้สวย สวย สวยสวย แต่ใส่อาบน้ำโดนน้ำคือมันก็จะมองมองไปเลยนะ อันนี้น่าจะสามสิบ คู่นี้เมื่อกี้สิบสอง คู่นี้สามสิบ ใส่แบบ แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวมันก็จะหมุนแล้วอะ แล้วก็ แบบนี้ ไม่โฟกัสหรอก เออเนี่ยประมาณแบบนี้แหละ มันโฟกัสหน้าคนนะอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ ยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะหลายๆคนถามหาคุณทองดีสามีของเราตายแล้วมีแต่คนคิดถึงสามีของเรา
ผักบุ้งมาแล้ว สวย
บอกทำไมหายหน้าหายตาไม่ได้ออกกล้องนาน คือเฟิร์นน้ำหนักขึ้นตอนนี้น้ำหนักจะร้อยโลแล้ว และเขาอะเขาบอกว่ามันคือกล้ามเนื้อมันคือ muscle โอ้โห muscle คือไม่รู้เราได้เลย
นี่เดี๋ยวจะเก็บซองแบบนี้ไว้ไว้ใส่
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา
คอปดอเครื่องประดับ
นายทองดีคือใคร นายทองดีคือสามีฝรั่งเศสของเราค่ะจริงๆเขาชื่อมิเชล
เออซื้อแบบนี้มาไม่รู้เปิงหรือเปล่า
แต่ว่าผมก็สีทองดีอ่ะก็เลยตั้งชื่อว่านายทองดี
ไม่รู้มันโอเคไหม
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เข้าใจว่าเราน่ะ ตั้งชื่อไทยให้เขาว่าแบบ
น่าจะโออยู่นะ
เธอคือทองคำอันล้ำค่าของดิฉันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ ไม่แพง
ก็ให้เขาเข้าใจแบบนั้นไปเนาะ
อันนี้สิบสาม
ทีนี้ พ่อกับแม่สามีเนี่ยก็เป็นคนเหนือกระเจ้าเขาอยู่ภาคเหนือกันอยู่ใกล้ๆเบลเยียม
ทำไมเขาใส่ดูไม่ใหญ่ทำไมเราใส่ดูใหญ่จัง
เขาลงมาพักร้อนอยู่ภาคใต้นะคะ ตัวเราเนี่ยอยู่ภาคใต้ ก็จะอ่ะนัดเจอกันสักหนึ่งแมตช์
อันนี้ไม่แพงสิบสี่
ซึ่งเราก็จะทำชีสเค้กเป็นของฝากให้กับพ่อแม่สามีนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ
สิบสี่สิบห้าลดเหลือสิบสามลดไปขวดหนึ่ง
เดี๋ยวจะพาไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปซื้อวัตถุดิบทำชีสเค้กกันค่ะ
ได้ไหม
ก่อนไป ฮ่าฮ่า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่องผักบุ้งค่ะ
ดูเหมือนแซ่บเลยดูแบบ เปรี้ยวหน่อยหนึ่งเลย
อาทัดหูก่อนจะได้ไหว้สวยๆ ขอขอบคุณคุณรัตนาพรค่ะ และขอขอบคุณคุณศรีธารามากๆเลยนะคะ
โอ้หนักดี
ชีสเค้กมัดใจพ่อผัวแม่ผัวในวันนี้ ก็ได้มาจากการสนับสนุนของคุณรัตนาพรและคุณศรีธารานี่เองค่ะ
แล้วก็ มันแถมเกินมาหรือเปล่าเนี่ย แป้นให้เกินมาอันหนึ่ง เผื่อหาย
ดีเอ้ยพี่ทองดี
แล้วก็นี่ก็เป็นแหวน
สั่งซื้อชีสบรีเฮ้ย
ตะมุตะมิ
ชีสมันเป็นยังไงบรีเอ๊ะโอ้โหสั่งซื้อบนของขวัญเลยชีสในตู้ของฝรั่งเศสเลยเป็นชีส
ฟังน้ำหนักก็รู้เลยว่า มันปลอมขนาดไหน
บัตเตอร์คอยดู
เหมือนแหวนเล่นเล่นตุ๊กตา
คราวหน้าฉันจะพาพี่ทองดีซื้อผ้าอนามัยแบบมีปีกชนิดซึมซับปานกลาง
อันนี้เท่าไหร่อันนี้ยี่สิบ
แบบกลางวัน ที่ใครที่มัน อันนี้มาสกาโปนเป็นชีสสำหรับใส่ในทีรามิสุค่ะ
แต่ราคาลดแล้วก็เหลือสิบหกเนาะ
เราไม่เคยเรียกมันว่ามาสคาโปนเลยค่ะ
ใช่ปะวะ
เราเรียกเป็นมาสกะอย่างอื่นนะคะ ได้ชีสให้พ่อตัวดีแล้ว ต่อไปมาดูชีสใส่เค้กค่ะ
เฮ้ย
เป็นชีสแบบธรรมชาติ ราคา หนึ่งจุดหกเก้ายูโรค่ะตีเป็นเงินไทย
ไม่ใช่นี่นะเป็นพลาสติกชุบ
หกสิบบาท ต่อไปเป็นบิสกิตที่เราจะเอามาบดใส่ในฐานของเค้กนะคะ
ดูแพง
กล่องนี้ราคา
คือไว้ไว้ใส่ไปเที่ยวเล่นๆนะ
ห้าสิบบาทค่ะไปกลับบ้านไปทำเค้กกันค่ะ
มันเป็นของเหมือนตุ๊กตาเลย
การทำชีสเค้กวันนี้นะคะ เป็นชีสเค้กแบบง่ายๆโรงเรียนวันนี้ขอเป็นชีสเค้กขี้เกียจจะใช้
ใส่ไปเที่ยวเล่นๆนะ แต่มันหลวมจังเลยใส่ไหม อันนี้ไม่ได้น่าใส่
อุปกรณ์อะไรที่จะช่วยทุ่นแรงได้ก็จะใช้
ได้ใส่อันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบอบชีสเค้กอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมีไปออกอีเวนต์นะคะ ไปงานบ้านเพื่อนในทองดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอพ่อแม่สามีนัดเจอกันที่ตลาดนัดวันอาทิตย์ตอนเช้า เริ่มจากเอาบิสกิตใส่ไปในเครื่องปั่นค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นชีสเค้กขี้เกียจค่ะ
ไม่ใส่เล่นๆอันนี้ใส่ไม่ได้ มันใหญ่
ปกติเราจะทุบบิสกิตเองนะคะ
แล้วก็ กำไล กำไล ยี่สิบเองนะ ส่วนใหญ่ก็จะลดราคา เพราะว่าใช้โค้ดด้วยลดแบบ
เสร็จแล้วค่ะ ละเอียดพริกไทยป่น
บาทสองบาทเอ้ย โครนหนึ่งโครนสองโครน เอ้ยเงินโครนสิ เพราะว่าอยู่สวีเดน
ต่อมาเทพริกไทยป่น เอ้ย บิสกิตป่น ใส่ไปในถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เอาเนยละลายใส่ลงไปค่ะ
นี่
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ซึ่งณขณะที่เราคลุกเนี่ยเราก็คิดอยู่ในใจว่าทำไมกูไม่เอาเนยละลายใส่ไปในเครื่องปั่นไปเลยวะ
ใส่ผิดด้านแล้วว่ะ
มันจะได้ผสมกันไปเลย เอ้ย คิดไม่ทันค่ะ จากนั้นทาเนยให้ทั่วแม่พิมพ์ค่ะ ซึ่งเนยเนี่ยมาจากถ้วยที่เราทำเนยละลายเมื่อตะกี้ท่านผู้ชมบอกมันไม่เหลือแล้วผักบุ้ง
Nästa torsdag,
อะไร
nej onsdag,
เหลือสิ มันต้อง เหลือกวาดมันมาให้ได้กวาดมันมาให้หมดค่ะ
då ska jag ut sopen.
คือฉันเป็นคนขี้งก แต่ฉันเป็นคนมีน้ำใจ
รอ
เออ คือเราเป็นคนประหยัดประหยัดกับตัวเอง
Mm.
แต่ว่าก็มีความหน้าใหญ่ พอเราเอาเนยทาไปแล้วอะพอเราเอากระดาษไขลงไปอะกระดาษไขมันจะได้ติดหนึบฟึบไปกับแม่พิมพ์ค่ะ จากนั้นก็เททรายเปียก เอ้ย บิสกิตป่นลงไปนะคะ แล้วกดให้แน่นด้วยก้นแก้วค่ะ
เจ็บ แล้วก็มีแบบนี้อีก
กดเสร็จแล้วเอาเข้าเตาอบค่ะ และอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปบ้านเพื่อนสามีนะคะ ซึ่งเราได้เตรียมไก่สะเต๊ะไปที่บ้านเพื่อนสามีค่ะฉะนั้นเอาไก่สะเต๊ะออกมาจากเตาอบก่อนนะคะ
ถูก แบบถูกๆนี่คือแบบใส่ถ้าหล่นหายก็ไม่ต้องกลัวนะ
แล้วก็อบฐานเค้กด้วยไฟเบาๆค่ะ
ไม่ต้องมาพะวง
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ข้อดี
องศา เป็นเวลาสิบนาทีค่ะแต่จริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งเวลาหรอก
ถ้ามันแบบแพงแบบ แปดสิบร้อยขึ้นไปก็ซื้อแบบ
ก็เตรียมตัวเค้กนะคะ เตรียมเค้กเสร็จเมื่อไหร่ก็เอาฐานเค้กออกจาก
ยี่ห้อแบบของสวีเดน Snö of Sweden อะไรอย่างงี้ก็ได้
ตัวที่ไม่มีอารยธรรมใดๆเลยนะคะ
เพราะว่ามันจะคุณภาพดีกว่า
วันนี้จะมาทำชีสเค้กแบบอบค่ะ เราไม่ใส่เจลาติน แต่เราจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดกับไข่ในการทำให้เค้กนี้จับตัวกันค่ะ
เออ
ส่วนผสมเริ่มคือไข่
แล้วก็อันสุดท้ายเล็บปลอม
แบบไม่มีอารยธรรมเลย ครีมชีสหนึ่งร้อยกรัมเนยสดหนึ่งร้อยกรัม
อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน
ไข่หนึ่งกรัม น้ำตาลหกสิบกรัม อันนี้คือเป็นแบบผสมแล้วนะคะ
ยี่สิบสี่ป่าวะอัน มีทั้งหมดยี่สิบสี่
เหยาะวานิลานิดหน่อย
ยี่สิบ
ใส่แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนกินข้าวพูนๆค่ะ ใส่ไข่ไก่ไปสองฟอง
ยี่สิบสี่อัน ยี่สิบโครเนอร์
มะนาวเล็กน้อย
ไม่รู้ว่าติดยังไง น่าจะติดแบบวันเดียว เพราะว่า
จากนั้นไข่โลก
เวลาไปเที่ยวใช้คอนแทคเลนส์ เวลาเอาคอนแทคเลนส์ออกนิ้วมันจะยาวไม่ได้ มาดูสิ อ๋อ แล้วเขาก็มีเทป
น้ำตาลสองกรองค่ะ พอลงเพราะบางทีอาจจะมีส่วนผสมที่ยังเป็นก้อน หรือว่าฟอง
แล้วก็มีที่ฝนเล็บ
ก็ต้องกรองออกนะคะ จากนั้นก็เอาฐานเค้กออกมาจากเตาอบค่ะ แล้วก็เทตัวครีมชีสของเราใส่ไปในแม่พิมพ์นะคะ
ยี่สิบ อ๋อ ไออันที่เขาทำแถมมาก็จะเป็นธรรมดา ไออันสวยๆก็ติดเพชรมาแล้ว สามอัน สี่อัน สี่อันที่ติดเพชร
นี่ นาทีเพื่อความเป็นสิริมงคล เอ้ย เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ อบที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที อบเสร็จก็เอาออกมานะคะ พักไว้ข้างนอกจนพอมันเย็นแล้วก็
ทำไมให้มาสี่อันวะ
แช่ตู้เย็น แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องเอาไก่สเต๊ะไปวัด
นิ้วโป้งนี่นะคะคือพวก เฮ้ย พวกรองเท้าที่ต้องส่งคืนนะ เพราะว่าพี่คิดใส่ไม่ได้เลย ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ เนี่ย ไซส์สี่สิบสี่ สี่คู่เลยนะ อันนี้สีดำ แล้วก็อันนี้สีขาว คือแบบนางใส่ไม่ได้ สงสัยเพราะว่าหน้ามันแหลมไปมั้งก็เลยใส่ไม่ได้ จากซาลันโดนะ เดี๋ยวจะส่งคืนแล้วก็จะสั่งใหม่ เปลี่ยนไซส์ แล้วก็มาลองน้ำหอมอันนี้ น้ำหอมอันเนี้ยหอมแบบ คุ้นเคยมากเลย ไม่รู้ว่าคุ้นเคยยังไง เหมือน ได้กลิ่นคนอื่นใช้หรือว่าคล้ายๆกุชชี่ก็ไม่รู้ เมื่อวานลองฉีดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะฉีดใส่มือเฉยๆ มันหอมมาก แล้วก็ไม่มีฝาปิดก็ไม่รู้ว่าทำไม สั่งมาจากโอเลนนะ สั่งขวดเท่านี้เลยมา สามสิบมิลไหม ใช่ สามสิบมิลจากโอเลน โอเลนส์ <laughs> เป็นห้างของสวีเดนเนาะ ทำไมเราคิดว่า กลิ่นมันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยมากเลยอะแบบ ให้คิดดมคิดก็บอกว่าคุ้นเคย ไม่รู้ว่าคุ้นเพราะว่ากุชชี่ที่พี่คิดเคยเคยซื้อให้หรือเปล่า แบบมันแบบคล้ายกันมาก อันนี้มันจะฉุนกว่า อันนี้มันอ่อนกว่าหน่อยนึงอะ ก็คือเป็นกลิ่นดอกไม้อะก็ ชอบไหมก็เฉยๆ ขวดนึงนี่อยู่ได้โคตรนานอะ เห็นไหม อันนี้วัสลีนทับอะ อันนี้อยู่ได้โคตรนานแล้วก็ลองมา เวลาไปเที่ยวบางครั้งแต่งหน้าก็อยากมีกลิ่นหอมๆ เนาะ หมดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อน <laughs> พูดอะไรนะอาเยียน One more time what you say
Det means full.
พี่คิดบอกว่าอันเนี้ย พี่คิดว่าอันเนี้ยไม่ใช่ไซส์ฉันนะส่งคืนอ้าว สั่งสองรอบก็ได้ไซส์ตัวเองรอบหนึ่งเดี๋ยวนี้ดิฉันจะลองนะคะ ทรงนี้สวย มารอบนี้ดูเหมือนจะได้ทุกคู่เลย แต่ชอบคู่นี้ คิดว่าพี่คิดต้องใส่ได้แน่ๆ อันนี้ปรับสายละ เดี๋ยวมาดูว่าได้บ่ได้ ตกลงพี่คิดบอกว่าคู่นี้หน้ากว้างกว่า แต่คู่นี้นุ่มกว่า แต่ไอปอชอบคู่นี้เพราะมันสวย มันนุ่มด้วย <coughs> แต่พี่คิดว่าหน้ามันไม่ค่อยกว้าง แต่ก็มันดูคู่ใหญ่กว่า ก็เลยเก็บไว้ทั้งสองคู่ เพวัน เพียวัน เพวัน ไม่ใช่ไพวัน แล้วอันนี้ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ Stock ยู เค Head Quartier อะไรไม่รู้ โอเค เดี๋ยวจะลองของตัวเอง